อันนี้ออกช่องไหนคะไอฝั่งนู้นฝั่งนู้นซื้ม่หน่อยรั่งนู้นผมขายนะทำไม่ดีทักสลัดเรามี

เาที่าโอ้วันนี้คบกินได้เลยกินได้เลยค่ะกิจกรรมการปลูกผักในวันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมปลูกผักรักโลกค่ะ ซึ่งเราจะฝึกให้นักเรียนรู้จักการที่จะสร้างอาหารด้วยตัวเองนะคะเพืพ่อนำมาใช้ในครัวเรือนแล้วก็นำเข้าสู่โรงอาหารนะคะศูนย์อาหารของเรานะคะก็จะได้ผักที่มีคุณภาพปลอดสารพิษนะคะเป็นผักออร์แกนิกก็ได้รับความร่วมมือจากคุณปณิชลาสินมงคลนะคะถูพี่ต่อยของเราซึ่งท่านเป็น ที่ปรึกษาคณะกรรมการสถานศึกษานะคะที่ได้ช่วยในการที่ทำกิจกรรมให้เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทสมนะคะอาสา,าสมัครพิทากษ์ทรัพยากร,าากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านนะคะคุณสมมาตร คุณสมชายคุณสมพร<ส>คุณสุสเทพที่ได้มาช่วยในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะส่วนหนึ่งเลยก็คือนำไปทำอาหารที่สูนอาหารของโรงเรียนเราค่ะเด็กก็จะปลูกผักเองได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพด้วยค่ะแล้วก็ถ้ายังมีเหลือก็จะจําหน่ายในชุมชนรอบโรงเรียนค่ะครับสวัสดีครับผมทสมสมมาตราล้วนศิริครับประธานท,านทสมอของสัพเพทสิงวดลอ้อม นะครับก็ในส่วนนี้เราได้มีโอกาสมาให้คำแนะนําแล้วก็ร่วมมือในการทาปลูกผักสลัดแต่โดยภาพรวมเนี่ยเราก็ต้องการเรื่องของการลักโลกร้อนเรื่องของลดปัญหารเรื่องของไคลแมกเชนโรงเรียนเราเนี่ยของเทศบาล3านะมีโครงการที่ดีมากในการที่จะปลูกผักการปลูกผักเนี่ยก็คือสามารถที่จะเอาเศษอาหารมาทําเป็นปุ๋ยแล้วปุ๋ยก็มาทําเป็นปลูกผักสลัดตัวนี้ก็สามารถลดตัวทุกข์ของคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะออกไปในส่วนบรรยากาศได้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะสร้าง ธรรมชาติให้กับคุณคือธรรมชาติตัวนี้ก็คือเรื่องของรักโลกร้อนทั้งเราแล้วก็เชื่อว่าโครงการปลูกผักของเราเนี่ยจะเป็นโครงการที่นําร่องแล้วก็พัฒนาไปแล้วก็มีทีมงานหลายๆท่านนะอย่างเช่นอาจารย์สุพ์พรจากสวนลุมพรนก็มาให้ความร่วมมือกับเราด้วยในการที่จะทําให้ผักสลัดมีคุณภาพสาหรับโรงเรียนเราแล้วก็เป็นอาหารสําหรับนักเรียนนะครับก็เราคาดว่าโครงการนี้เป็นทําโครงการที่จะครบวงจรแล้วก็สามารถสร้างศักยภาพให้นักเรียนได้มีความรู้ความสามารถในอนาคตต่อไปได้ครับ ผมปฏิพาน์เจริญสุกครับอยู่มสทับครับ <c oughs> ก็เหนื่อย <c oughs> เหนื่อยเอาเรื่องนะครับเพราะว่าต้องขนนู่นขนนี่ขนดินแล้วก็มาช่วยปูข้างบนปูผ้าแล้วก็เอาเบื้องมาวางครับขนดินแล้วเป็นไงเราได้ความรู้ได้ครับว่าได้เรื่องปุ๋ยหมกักว่าน้ำหมักนี้มันมีน้ำหมักปลาแล้วก็น้ำหมักมะนาวแล้วก็คนแบบผสมกันแล้วก็เอามาเทสต,ตรงนี้ครับราว่ามันจะช่วยให้แบบจเจริญเติบโตเร็วขึ้นครับนักเรียนนักเรียนชั้นมสามทับสิบเนี่ย ก็ได้ความรู้เรื่องการหมักการหมักปุ๋ยการปลูผกผักแล้วก็การผสมน้ำหมักชีวภาพครับขอบคุณอย่างยิ่งครับ